สวัสดีครับ วันนี้มาโชว์ก๋านเอาป๋านะครับผม วิธีพิสดารเลยครับ อันนี้ผ้าหนึ่งอันนะครับ โชว์ก๋านเอาป๋าแบบง่ายๆ นะครับ นี่หนึ่งอันนะครับ เจ็ดนี่กำครับ สมาร์ทนะครับเนาะ โจ้งลงไปเลยครับ อ้าว ละไว้สัก 5 ถึง 10 นาทีครับ แล้วมาผ่อกั๋นว่าจะได้บ่ได้นะครับผม <laughs> มาเตรียมตักกั๋นเลยครับ ผ่อแล้วครับว่ามาหรือยัง ได้ก่อครับผม <laughs> เป๋นความสามารถเฉพาะตั๋วครับ มาแล้วครับ <laughs> หนึ่งตั๋ว <laughs> สอง ฟูฝุ่นเลยครับผม สาม <laughs> สามตั๋ว โอ้ นี่แหมครับ ก่อนเด้อ นะครับ อุ้ย นั่นนะครับ ดู สี่ห้าตั๋ว โอ้ เฮ้แหมครับผม โอ้ พลังขี้แฮ่ก็ได้ผลเหมือนกั๋นนะเนี่ย ดู ปุ้นแหมครับ ดู หั้นแหมตั๋วครับ ปอแล้วครับ เช้านี้ เอากั๋นง่ายๆ เลยครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ มันจะต๋ายนักเนาะ นี่สระหลังบ้านนี่ครับ